เอาละสวัสดีครับทุกคน ลืมกดคำว่าเล่น กลับมาอีกครั้งกับ channel punzahoney นะครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม hearthstone ในโหมด battlegrounds นั่นเอง เกม hearthstone นี่ก็ถือว่าเป็นเกมไพ่ที่สนุกเอาการเหมือนกันนะ และยิ่งมีโหมด battlegrounds มา เพลิน battlegrounds เป็นโหมดที่เพลินมาก และอีกอย่างมันเป็นโหมดที่เราไม่ต้องเติมตังเก็บ card หรืออะไรเลย <laughs> เล่นได้ทุกเพศทุกวัย สบายจิตใจสบายหัวสมอง เอ๊ะเรื่องหัวสมองมันจะใช่หรือเปล่าบางทีมันก็แบบ ตีไม่ดีมันก็แบบ <laughs> มันก็เกิดเรื่องแบบนี้ได้เหมือนกันเนาะ Lich King อู้ไม่เคยเล่น ลองไหมล่ะ ตอนนี้มีวิญญาณธาตุโจรสลัด เครื่องจักรปีศาจ และก็ Beast ที่ผมอยากเล่น Lich King ก็เพราะว่าเขาอะมีความสามารถในการมอบคืนชีพให้กับ minion ได้ แต่อันเนี้ยก็จะมอบสองสองให้กับเผ่าที่โผล่มา ซึ่งเผ่าเนี่ยมันแล้วแต่ว่ามันจะ random มาเป็นอะไร ผมเอา Lich King แล้วกัน คือที่ว่าไม่เคยเล่นเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะครับ มันไม่มาครับ มันไม่เจอ เนี่ยเพิ่งจะเจอ ผมรู้สึกก็โอเคเหมือนกันนะ ความสามารถเขามันใช้ได้กับทุกเพศทุกวัยจริงๆนั่นแหละ มา ยูซอเรียนนะ ไหนดูซิ โอ้ มีคนได้เล่นตัวใหม่ด้วย หลายกัดมาก
คราวนี้จะใช้กลยุทธ์ไหนดีเพื่อน
อือหือ ไง มอบคืนชีพ ตัวที่มันโผล่มาตรงกลางนั่นน่ะ มันมีคืนชีพอยู่แล้ว มอบไปก็ไม่มีประโยชน์ มามา มันมอบให้ได้แน่ๆ ตัวหนึ่ง ทุกตาจ่ายศูนย์ <coughs> เมื่อก่อนมันไม่ได้จ่ายศูนย์ไง คนก็เลยแบบ มันมองว่ามันด้อยๆไปนิดนึง แต่พอมันกลายเป็นจ่ายศูนย์ปุ๊บนี่ กลายเป็นหนึ่งในตัวที่น่าหยิบทันทีเลยครับ
สู้ให้สนุกนะเพื่อน
ครับผม แล้วผมมีสองสี่อย่างเงี้ย โอ้โห คืนชีพอีก ตายยากมาก มาโหไม่ตายได้ซ้ำ สวัสดีครับ ตีคืนเจ็บไหมครับ ส่วนมากเราจะใช้ความสามารถนี้ให้กับพวกที่เป็น Death Rattle เนอะ หรือว่าพวกตายแล้วใช้ความสามารถ มีมีเยอะเลยแหละ
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
ฟึบ ใส่ให้ อืม ที่ผมเห็นอยู่ข้างหน้านี่แอบสนใจนะ แต่ไม่เป็นไรให้มันรีไปเถอะ จริงๆอยากเล่นปีศาจนะ ตอนนี้รู้สึกว่าแบบ เอ่อ เจ้า Lich King เนี่ย มันไปกับปีศาจได้นิดๆ ถ้าตานี้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะ ผมจะเล่น ครั้งนี้ไม่มีอะไรไม่มี Murloc กับมังกร ตัว stat สูงๆจะเหลือแค่ Elemental ผมอาจจะหยิบ Elemental ก็ได้ อีกอย่างพอไม่มีพิษเนี่ย การเล่นมันก็จะดูแบบ แอบสบายมากยิ่งขึ้น เอ้ย มีเกิดใหม่เหมือนกัน แต่ของผมเนี่ย เป็นรุ่นเดอะครับ <laughs> ของผมเป็นเกิดใหม่แบบ สองสี่และเกิดใหม่ เหนือกว่าคุณนิดนึง กระทุ้งครับผม โอเค อะไรเนี่ย นี่ตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ใจเย็นสิครับ เชือก ตัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย รีดีกว่า ไอ้ยะ เกิดใหม่ด้วยอ่ะ ไม่หยิบ มีตัวดีๆอย่างตัวเงินนะ แต่ผมรู้สึกว่าไม่หยิบดีกว่า ของคนอื่นน่าจะมีกันสามตัว ของผมโชคร้ายที่ผมไม่เจอ แบบตัวมันเล่นแล้วซื้อขายไง โห ทำท้องแต่แรกเลยเหรอ เอาจริงดิ สายเขาชัดเจนมากเลยอะ สายปีศาจครับ เรโน่ เฮ้ย หรือว่าเขารวมทองได้เอง ไม่ เขาใช้ความสามารถ <laughs> เขาทำตัวนั้นเป็นทองไปเลยครับ ทำตัวบัฟให้เป็นทอง หลายกาจมาก อืม ผมว่าใช้ refresh สามครั้งน่าจะ น่าจะดีกว่าเนอะ แต่ตานี้ก็หยิบเจ้านี่มา อย่างน้อยก็เป็นปีศาจ แต่มันไว้ใช้กับ combo ที่ผมแบบมันอยู่ในหัวผมเนี่ยแหละ แต่ ต้องดูว่าจะเล่นได้หรือเปล่า ผมเอาเจ้านี่ดีกว่า refresh ฟรี ผมใส่ให้กับตัวแรกครับ เพราะตัวแรกมีความสามารถในการเรียกลูกเวลามันตาย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแล้ว มันตายขึ้นมามันก็เรียกลูกแล้วมันมาใหม่ด้วยเป็นสามหนึ่งตายก็เรียกลูกมาอีก ผมรู้สึกว่ามันดูคีมันดูคีคืออะไร มันโอเคและดูดีกว่านี่ครับ ดูคีของผมคือหมายถึงอย่างนี้ <laughs> มา มาเจอดูคีเราซะหน่อย ขอตีก่อนได้ไหม นั่นแหละ เยี่ยม แล้วคุณจะบัฟไปอะไรยังไง ผมก็ไม่ได้ติดอะไรตรงนั้นแล้ว โอ้โห น่ะ มีเกิดมาเพิ่มนะครับ <laughs> Lich King มันน่ารักตรงนี้นี่แหละ ล่วงกราว ตอนนี้เราสามารถ เราสามารถรวมดาวได้ครับ น่ารัก สุดยอดน้องเปิ้ลน่ารักเลยเนี่ย ผมว่าจะไม่เล่นเจ็ดเจ้าเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้ปีศาจมันแข็งแกร่งไง เอามาเถอะ ฟรีซ แล้วเราแบบมีปีศาจเล่นแน่ๆ และบัฟโหดๆ สุดๆ แต่ตอนนี้เราสามดาวจะอยู่ในจุดที่ผมจะหาตัวที่ผมต้องการได้แล้ว มันเป็นปีศาจตัวใหม่อะครับ ที่แบบว่าถ้ามีการเล่นปีศาจขึ้นมา หรือว่าเรียกปีศาจในกรณีไหนก็ตาม ผมจะได้รับ มันจะตัวมันอ่ะจะได้รับบวกหนึ่งบวกหนึ่งตลอด ผมว่าตัวนั้นมันไปได้ดีกับ Lich King กับที่มีความสามารถในการเรียกปีศาจแบบนี้เนี่ยแหละ อืมเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูถ้าถ้าโอเคก็คือ work เลย ถ้าไม่โอเคก็คือกุ่ยเลยกลายเป็นกุ่ยทันที ยังไงตาหน้าเราได้รวมทองมีโอกาสและสี่ดาว แต่ตานี้มันเอ้ยมีโจรสลัดด้วยอาจจะได้โกกับเบอร์มาก็ได้
เคยเจอพวกสมาพันธ์นักสำรวจ
เรามีตัวสี่ดาวให้เลือกเยอะ
นิสัยดีนะหมวกสวยด้วย
จ้ะ อืมแต่ทีนี้ผมก็ต้องมามันดูแล้วล่ะว่าผมจะ buff ของปีศาจตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยที่บวกสี่สี่เนี่ยจะบวกให้ใครดี option มีเยอะมาก น่าเสียดายจังเพราะเขาได้ตีก่อนมันทำให้ตัวขวาสุดอ่ะ มันไม่ตายไง อืมเขาบวกเข้าไปอีกปีศาจเราตีไปไม่ตาย อย่าบอกนะว่ามันจะไปเพิ่ม Divine Shield ให้ตัวขวาอีกอะไม่ใช่ครับโอเคเขาตายละ <laughs> อ่ะแผลยับยับเลย มันเอาคืนนะเนี่ย โดนมาแปดเหลือสามสิบเลยครับ หน่อยแน่ ยอมไปก่อนตานี้ มาดูตานี้ดีกว่า
การต่อสู้กับ
แล้วหลังจากนี้พลังชีวิตเราจะลดด้วยตัวเราเองแล้วครับ ผมบัฟให้กับตัวซ้ายแล้วกัน ฮะมีคนบัฟสี่อัพสี่ดาวตอนนี้เลยเหรอเข้มแฮะ
มาก อยากรู้แล้วว่าจะเป็นยังไงต่อ พอใจทุกคน
ได้ด้วยนี่แหละตัวที่ผมบอก อืม อ่ะผมเล่นเจ้านี่ไปก่อนต้องเล่นแน่ๆอยู่แล้ว ขายไป ซื้อมา สักหน่อยนะ ตัวเนี้ยต้องให้ให้ตายช้าที่สุดครับเพื่อให้มันใช้ความสามารถในการบัฟ เยอะที่สุด แล้วก็ใส่ให้กับเขา ว่าแอบน่ารักอยู่นะเนี่ย คือตอนนี้แหละปีศาจมันก็จะถูกเรียกมาแน่ๆ มันก็จะบวกไปเรื่อยๆ อือเดี๋ยวลองดูแล้วปีศาจที่ออกมาเวลามันตายเจ้านี้ก็จะยิงให้ด้วยครับเพราะทุกครั้งที่ปีศาจฝ่ายเราตายมันจะสุ่มสร้างความเสียหายสามแต้มครับให้กับมีเนียนฝ่ายตรงข้าม
ทำต่อไปนะเพื่อน
เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันว่าจะออกผลออกหน่อมาได้ดีขนาดไหน อือเราตีเขาเขาตายแน่ๆแหละ บัฟไม่บัฟตายแน่ อืมนะมีการยิงแล้วครับ โกรธทันทีศัตรู ฮาเวสโกเลมตีนี่แหละนี่แหละนี่แหละได้ละได้ใช้ความสามารถละ เกิดแล้วมันก็ buff ไงและเสร็จแล้วยังไม่พอนะครับพอเจ้านี่ตายอีกก็ buff อีก ผมเล็งแบบนี้เอาไว้อะแต่ผมจะลองดูว่ามันจะใช้ได้ดีขนาดไหนนะ ดาวมันแอบเยอะด้วยมันสี่ไม่ได้เยอะที่สุดแต่ก็แบบแอบแอบมีประมาณนึงอะ
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
อ่ะตอนนี้ถ้าไม่มีอะไรผมก็อัพดาวครับ แล้วก็ทำการใช้ refresh ฟรีสามครั้งเผื่อจะเจอ เขาอีกตัวหนึ่ง ยังไม่เจอนะครับผม refresh ฟรีอีกทีนึง อุ้ยแต่เราเจอเจ้านี่แทน น่ารักดีนี่ ผมเก็บ refresh ฟรีเอาไว้ใช้ตาหน้า ขายเจ้านี่ไหม เพราะมันเป็นแค่สี่หกเฉยๆแล้วอะขายไปดีกว่า ที่ผมขายเพราะว่าผมต้องการพื้นที่ในการเล่นครับผม ตัวไหนก็ได้นะไม่ต่างเลย นี่แล้วกัน โอเคตอนนี้ตัวที่ผมรู้สึกว่าน่ากลัวมากเรื่อง stat ที่ว่าจะสูงมากคงจะเป็น รีโนแจ็กสันครับเพราะปีศาจของเขาอะและได้เจ้าเนี่ยสีทองมาตั้งแต่ตาแรกๆอย่างนั้นอะ stat มันจะมันจะเอาการมากๆน่ากลัว แต่เราจะใช้เจ้านี่เถียงครับ บวกหนึ่งหนึ่งไปเรื่อยๆหนึ่งหนึ่งอะแต่มันบวกทีละสี่สี่น่ากลัว แต่ข้อแลกเปลี่ยนคือยิ่งเล่นพลังชีวิตเขายิ่งลด
ข้าว่าเจ้าชนะได้แน่
ผมก็หวังว่านะแต่แร็กนารอสก็จะได้รับ buff เยอะจากผมเนี่ยแหละ อีกเจ็ดตัวเป็นไปได้สูงมากว่าเขาจะทำได้เจ็ดตัวเลยตาเนี้ย โอ้ผมไม่ตาย ตอนนั้นตายเรียกลูก ยิงกระสุนคืนไป ตีดีด้วยสิเขาอะตานี้เขาแปลงร่างแล้ว ผมอยากให้คุณตีตัวซ้ายอะครับ อือฮึใช่เพราะว่ามันจะเรียกปีศาจเพิ่มขึ้นมาอีก พอครบแล้วสินะเหลือสองอู้เราตายไม่หมดครับ กลายเป็นสิบสอง สิบสองแล้วเจ้าปีศาจตัวนี้บัฟมาละ คุณยังใช้ความสามารถไม่เสร็จเลยคุณจะตายแล้วแร็กนารอส น่าสงสาร
ฝีมือทางนี้นะ
อืม ผมมอบสองสองดีกว่า แล้วไม่ต้องพูดพร่ำลงเรียงจีมครับ เอาไปใส่เจ้านี้ไปเลยลองลองดู คือให้เขาเป็นพระพุทธองค์ของเราไปเลย น่าสนใจ
อาจจะไม่ได้แกร่งที่สุด
นั่นไงน่าสนใจ
ที่แน่นอน
น่าสนใจ หลวมร่าง
ส่งพลังความโกรธมาให้ข้า
เอาแกนิด ว่าไม่ได้ ทรงพลังเอ้ย น่ารัก เพราะมันคือทองเลยครับ แต่ผมมีเวลาไม่พอ ฟรีซไว้ตาหน้าคุยกัน เรามอบเหมือนเดิม ปิ้วปุ่ง อย่างเงี้ยกำลังดี สิบ สิบสี่ ถือว่าเราช้ากว่ารีโน่แจ็คสันมาก ก็พยายามอย่าไปเจอเขาแล้วกัน ผมเชื่อว่า stat มันแบบ มันจะสูงลิ่วเลยอะ มันนิยมปีศาจกันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย หืม ไม่ มันยิงเราตาย ไม่นะ พยายาม buff อยู่ครับ พยายาม buff อยู่ ของเขา buff ขึ้นไปก็จริง แต่ถ้าปีศาจเราตาย ก็จะ buff ขึ้นไปอีกนะ โอเค buff ขึ้นไปอีก อย่าไปสะกิดสี่หกเขาก็พอ เออ นั่นแหละ <laughs> stat เราก็ ก็ไม่ใช่ขี้ๆนะครับ มามา ตายเจ้าพวกตัวน่ารำคาญพวกนี้ละ โอเค ตีดีเสมอ ยอดเยี่ยม แต่สิ่งที่ดีกว่าคือเราได้รับการ buff โอ้ เราขึ้นมาที่หนึ่งแล้ว
การต่อสู้กำลังดุเดือดเลย
หยิบมา ผมขายตัวนี้แล้วเนาะ มาสู้กับข้าเดี๋ยวนี้ เป็นคำสั่งนะครับ ประโยคคำสั่งใช้เลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง
อยากรู้แล้วว่าจะเป็นยังไงต่อ
ว่าไม่ได้ตัวดีเลย refresh
เอาเลยจ้างนักสู้ไปสักคนสิ
โซจักเลอร์ ก็ได้นะ อย่าท้านะ ผมกลัวบอร์ดเต็มจริงๆนะ ถ้าผมโยนโซจักเลอร์ แต่มันก็น่าโยนลงไปอยู่ดีอะนะ พอไว้หลังหน่อยดีกว่า อือฮึ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับการโจมตีของเขาจริงๆนั่นแหละ เพราะว่าถ้าเขาตีตัวนี้ก่อนก็ใช่ว่าไม่ดีนะ ดี คือ คือ คืออย่างน้อยเจ้านี่มันก็ได้ buff ใช่ไหมล่ะ เนาะ แต่ไม่ได้ดีที่สุดขนาดนั้นนะสิ ไม่เป็นไร ลองดู นี่คือทีมปีศาจ จริงๆอ่ะ ในใจของผมอ่ะ อยากจะเล่นทีมปีศาจมาสักพักแล้วล่ะ รู้สึกว่าทีมปีศาจมันก็เป็นหนึ่งในตัวที่เล่นได้ ถึงมันจะไม่สุด แต่มันก็เล่นได้ จริงๆมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งอะ วอยลอร์ด อยากได้วอยลอร์ดอยู่ เพราะมันเรียก มันเรียกตัว ลูกเยอะ เจ้านี่ก็จะ buff เยอะ ผมอยากได้ตัวเนี้ยเป็นสีทอง หรือไม่ก็อยากได้มากกว่านี้ อยากได้มากกว่านี้ตัวหน่อย ตาหน้าผมคงจะอัพดาวแล้วล่ะ อัพดาวแล้วก็ refresh เพื่อให้หาวอยลอร์ดง่ายๆด้วย
ได้ตลอดไหม
แล้วก็หาตัวสี่ดาวพวกนี้แบบง่ายขึ้นนิดนึง ผมไม่รู้ว่ามันจะจะจริงหรือเปล่านะ อุ้ย stat เยอะจัง นั่นไง หมายจะตี เหลือแค่ตัวเดียวแล้วอะแต่ก็ดีนะ เพราะว่าเราไปกระแทะกระแทะ เราไปโจมตีใส่เจ้าตัว อ่า ดี วาย Shield เขาทำให้เขาฆ่าเราได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะ เนาะ stat เราก็ไม่ได้น้อยนะ พูดตรงๆ อุ้ยตีดีแฮะ โอ้โห อย่างนี้ก็จบนะสิเขาอะ อุ้ย เหลือดาวเยอะ First Blood ไปเลย นี่แน่แล็กนาลอสตามไปด้วยไหม ให้เขาเป็นที่เจ็ดแล้วกัน โอ้เขาเป็นที่เขาเป็นที่แปดครับ แล็กนาลอสยังรอดอยู่ ก็แสดงความยินดีด้วย
ยอดเลย กดดัน
ผมมาเจอแล็กนาลอสอีกแล้วเหรอเนี่ย <laughs> ผมเจอแล็กนาลอสอีกแล้วอะเจอกันบ่อยนะ นี่ไงเจอแล้ว โอเค ขายโซจักเลอร์ทิ้ง ผมว่าเจ้านี่น่าจะเจ๋งกว่า ใส่ให้กับตัวเดิมครับ อือฮึ ทีนี้เราก็จะได้รับ buff ขึ้นไปอีกนะ ใช้เวลาครับ แต่ว่าค่อยๆค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ เดี๋ยวตอนสุดท้ายจะเป็นทีมปีศาจเจอปีศาจปะเนี่ย แต่ของเขาผมเชื่อ stat นี่คงบ้ามากอะ ตีทุกคนเจ็บหนัก หลังจากเจอรีโน่ตอนที่เราเห็นว่าเขามีทองปุ๊บนะ หลังจากนั้นผมไม่เจอเขาอีกเลย ดีแล้วครับ ถ้าเจอนี่มันจะเป็นการแบบถลวงถถล่มโอ้ยถลวงคืออะไร เพราะผมจะพูดคำว่าถล่มกับทะลวงรวมกันมันกลายเป็นถลวงเลยไง เออ มนุษย์เราเนี่ยเวลาคิดจะพูดอะไรเร็วๆแล้วเนี่ยทำร้ายตัวเองได้นะ เพราะฉะนั้น เวลาจะพูดอะไรก็ ช้าลงสักนิดนึง ไม่มีใครว่าครับ ตอนนี้เราก็มีสองคู่เตรียมพร้อมสองคู่เตรียมพร้อมที่จะรวมร่าง ถ้าได้เจ้านี่มาผมโอเคนะ ผมอยากให้เจ้าเนี่ยมันเป็น stat ที่ดีที่สุดเลย ชื่อว่า Big Fernal
ทุกคนเล็งเล่นงานเจ้าอยู่ ระวังตัวนะ
ครับผม อืม stat ไม่เลวเลยนี่นะเขาอะ โอ้ย stat ไม่เลวเลย อย่าเพิ่งตีนั่นไง ไม่คุ้มเลยอะมันไม่ได้เกิดใหม่ไงครับ เศร้าเลย ตีตัวไหนก็อ้าตีตัวนั้นดี โอ้ไม่ค่อยดีละ เงา ปัง ที่เหลือต้องเถียงแล้วล่ะอือหือ อย่างน้อยเราก็มี stat ที่ไม่น้อยอยู่นะครับ อย่าได้ดูถูกดูแคลน นี่ยิงเข้าไป อย่าให้ปีศาจผมตายก็พอ แต่ผมกำลังจะเจอห้าห้าอีกตัวหนึ่งด้วยนี่นะสิ น่าจะชนะแหละ อืม ชนะ แร็กนารอสขอโทษ <laughs> ขอโทษแร็กนารอส ต้องยอมรับว่าเราเจอกันหลายรอบมาก ต้องยอมรับ
เมื่อกี้สุดยอดเลย กดดันต่อไปนะ
เราเจอศพ เจ้านี่บัฟปีศาจ อุ้ย อุ้ย สองตัวเลยเหรอ โอ้โห แต่ผมไม่เอานะ ผมไม่เอาเจ้านี่เป็นทองนะ
สุดยอดอำนาจ
ผมจะบัฟแบบนี้
สุดยอดแห่งพลัง สุดยอดอำนาจมืด สุดยอดแห่งพลัง
ผมจะเล่นแบบนี้เพื่อบัฟให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้
ข้าก็จะ สุดยอดแห่งพลัง
แล้วค่อยเล่นเจ้านี่ เพราะว่าบัฟหนึ่งหนึ่งพวกนั้นอ่ะ มันบัฟแค่ตัวละหนึ่งไง อเลสตาผู้เป็นอมตะ อุ๊ย อเลสตาช่วยให้เรากำหนดการตายได้นี่ ง่ายด้วย เอามา อุ๊ย ได้อีกแล้ว ตาหน้าคุยกัน
ข้าไม่มีวันถูกลืม
อย่างที่บอกครับ อเลสตาช่วยกำหนดการตายให้กับทีมเราได้ดียิ่งขึ้น
ทุกคนเล็งเล่นงานเจ้าอยู่
จริงไหม
ระวังตัวนะ
เพราะว่าเขาจะไม่สามารถตีตัวที่เป็น ไอ้เจ้าตัวเกิดใหม่นั่นได้เลยนะ อุ้ย ทีมเขา นู่นไปเถียงอเลสตานู่นอย่ามาคุยกับผม <laughs> อย่ามาคุยกับผม ไปคุยกับอเลสตา อเลสตาเขาอยากคุย บัฟไปบัฟไปไม่ว่ากันไม่ว่ากัน ไม่ตายด้วยนะนก เนี่ยตายละ <laughs> นู่นไปคุยกับอเลสตา อืม อือหือ ผมอยากให้เขาฆ่าตัวซ้ายเราให้ตายครับ เพราะผมอยากใช้ความสามารถเกิดไง มันไม่ตายครับ โอ้โห สงสาร ให้เขาไปตีกันเองอะตอนนี้ผมคงจะได้เจอกับรีโน่แล้วล่ะ ของแท้ เจอรีโน่ของแท้แล้วสินะ ใช่ แต่ทำไมรีโน่แพ้ หรือว่า รีโน่จะไม่ใช่คนน่ากลัว เอานี้ดีกว่ากล้วยให้เต็มมือ รี่ ปีศาจอีกแล้ว อุ้ยเจ้านี่แอบดี ตึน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  โอเค ตัวแอบดีมาเยอะเลย อย่างน้อยก็บัฟโล่
ได้อาวุธหนักแล้วสินะ มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้นะ
ฮึบ ผมได้กล้วยมาเต็มมือเลยครับ บวกหนึ่งหนึ่ง เอเลสตา เอเลสตา เดี๋ยว โอเค ปีศาจ เอเลสตา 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 บวกสิบสิบตาเนี้ย เอาไปเลย ไปเลย เอเลสตา ผมให้คุณโหดสุด อืม ลองดู
เจ้าทำได้แน่ ดูสินำลิ้วเลย
ไม่ได้ริ้วขนาดนั้น สองคนนี้เขาก็โหดเอาการนะผมว่า stat นั่นไงหกสิบสอง หกสิบหก เหนือไหมล่ะ เหนือสุดๆ อุ้ยเขาเล่นเหมือนเราเลย โอ้โห แล้วตายแบบนี้ก็ไม่คุ้มสิครับ นู่นเถียงเอลิสตานู่น อย่ามาคุยกับผม ผมไม่คุย เอาบ้าง ตีดี อืม โอเค เราซัดตัวเก่งของเขาไปละ ถ้าเขาเราซัดตัวเก่งเขาก็แปลว่าเราก็ต้องแพ้นะสิ แต่อย่างน้อยเราลดดาวสูงได้ก็โอเคนะ อือฮึ คราวนี้เจอกับที่หนึ่งแทนแล้ว ต้องบอกว่าอดีตที่สอง
ยินดีต้อนรับกลับมา ข้างนอกเป็นไงบ้าง
ผมไม่อัพดาวอัพไม่ได้อะ เยอะไป ไม่ทันแล้วล่ะ แต่ว่าคุณไปแพ้มาได้ยังไงเนี่ย โซจักเกอร์เยอะจัง อืม ผมว่าสองตัวน่าจะเกินไปอะเนาะ ตัวเดียวก็พอ อือฮึใส่โล่ให้หมดเลย แบบใจปั้ม แล้วก็บัฟให้ด้วย
ลูกค้าข้าพอใจทุกคน
อือฮึ และขาย แล้วก็เล่นปีศาจเพิ่มอีกตัวหนึ่งเพื่อ buff stat ทั้งคู่ เอานี้ไว้หน้าเพื่อให้เป็นการการันตีว่ามันตายแน่ๆแหละ เนาะแล้วเราก็ค่อยมาใส่ให้กับพวกนี้ แต่ตอนนี้ทุกตัวเราเป็นโล่ครับ มันไม่มีผลแล้วเราว่าใครจะตีก่อนตีหลัง ทุกคนมันเป็นโล่หมดเลย <laughs> น่ารักดี แต่ผมเอาแปดหกตีก่อน น่าจะเป็น option ที่ไม่เลว ตีรุนแรงมากอะ่ะ ผมแพ้เราแน่เลยอะ่ะ stat ผมกลัวไม่พอเอลิสตาไม่รู้จะไหวหรือเปล่า อย่างน้อย ก็ขอเอาชีวิตรอดตาเนี้ย แล้วให้เขาไปไปตีกันเองอะ่ะ ขออย่างนี้จริงๆ ทีมเราปีศาจมีสองคนลีโน่ต้องจับมือแล้วล่ะ ของมันเป็นผสม พวกลูกครึ่งนี่ ไม่รู้ มันต้องเก่งแน่ๆเลย ก็ไม่ได้ อะไร ฮะ ดี วาย คิว สินะหืมจะตีพิษติด ดี วาย คิว ครับ เขาจะตีเรานู่นคุยกับคนนู้น ตีไม่ดีเลยครับ แล้วเรากำลังจะตีใช่ไหม มันก็จะ buff อีกไง โอ้โห นี่มันทีมแห่งการ buff เลยนะเนี่ย ดานีน่าไม่ยอม <coughs> โอเค อ่ะฆ่าตัวพิษเขาได้หนึ่งตัวละ เกิดใหม่ด้วย buff ขึ้นไป ให้เขาตีตัวอื่นให้จบกันไปก่อน ก่อนที่ ก่อนที่เราจะไปถลุงพิษด้วยตัวเราเอง เออ นั่นแหละ มันเหลือหกแล้ว มัน buff เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไป มาไหม เจอการเอาคืน ตีไปแล้วเจ็บเองครับ อยู่ที่ ตัวมาม่าเนี่ยละ โอ้ มันติดท้อน โอเค อุ้ยเรายังอาจจะยังไม่ตายก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวมันกี่ดาวเจ้าเนี่ย สี่ ผมก็แพ้นะสิ มันมาพอดี ไม่ หนึ่ง เอช พี มันมาจากไหน โอ้โห ไม่อยากตายเลยอ่ะ นิดเดียวเองทุกคน มันพลาดที่ตำแหน่งการโจมตี ผมไม่เคยเจอเจ้านี่ไง ผมไม่รู้ว่ามันเล่นอะไร ผมจะได้แบบจัดได้ว่าไอ้ตัวนี้ไว้หน้า ตัวนี้ไว้หลัง ผมไม่เคยเจอครับ และขาด คือมัน buff เรื่อยๆเลยอ่ะ ไอ้เจ้าตัวโล่ ใครตีโล่แล้วมัน buff นั่นอ่ะ buff เยอะมาก เศร้า แต่ก็ติด top four การติด top four ยังไงก็คือ rank ขึ้นแน่ๆ ดี อย่างเงี้ยถือว่าเป็นการเล่นที่ดี ถึงแม้ว่าปีศาจของเราจะไปได้ไม่ถึงที่หนึ่ง แต่ก็เกือบแล้วนะ ทำให้เห็นพลังของเขา แต่พลังนี้จะใช้ได้ตอนที่ศัตรูมันไม่มี Murloc หรือไม่มีความเป็นพิษครับ พอเวลาเจอพิษทีนะ พวก stat สูงๆนี่ งองแงกันทุกคนครับ งองแงไม่เป็นภาษาเลย เหมือนที่เราเจอมาเราก็งองแงตอนจบนิดนึง <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร โดยรวมมาผมก็ถือว่าใช้ได้ เนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เอาละครับทุกคน การเล่นในวันนี้น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้นี่สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ไม่งั้นน่ะจะพลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้ได้นั่นเอง ส่วนผมPunzaHoneyเนี่ยคงจะต้องขอลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอใหม่ในครั้งหน้านะครับ กราบสวัสดีครับผม